ขอต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง โรคจิตตามถึงห้องสรุปเป็นหมอที่ทำงานโรงพยาบาลเดียวกัน สาวเกาหลีใต้ผวาหนักเจอวัตถุสีดำแปลกๆ คล้ายกล้องหน้าห้องพัก ได้ยินเสียงคนกดรหัสประตู ไปดูก็ไม่เจอใคร สุดท้ายไปแจ้งความคนร้ายคือหมอโรคจิต นางสาวเอ นามสมมุติ หญิงสาวชาวเกาหลีใต้วัย ยี่สิบ สังเกตเห็นอะไรแปลกๆที่หน้าประตูบ้านในวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา มีเครื่องหมาย เอ็กซ์ และวัตถุสีดำติดอยู่ที่เพดานหน้าห้องพักของเธอ ซึ่งเธอไม่เคยเห็นมันมาก่อน ตอนแรกเธอเข้าใจว่าส่วนกลางคงทำเครื่องหมายเอาไว้ แต่วันหนึ่งขณะที่เออยู่บ้านได้ยินเสียงกดรหัสประตู จึงไปส่องดู แต่กลับไม่เจอใคร เธอกลัวมากจึงตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจทันที หลังจากแจ้งตำรวจก็ได้ติดตั้งกล้องรักษาความปลอดภัยไว้ที่หน้าประตู และเหตุการณ์ที่น่าสงสัยก็ถูกเฉลย มีคนถูกจับได้ในคืนนั้น กล้องปรากฏภาพชายคนหนึ่งสวมเสื้อฮู้ดคลุมหน้าเดินมาเดินไปมาที่หน้าประตูห้องของเอ เอาหน้ามาใกล้ประตู เพื่อจะฟังเสียงข้างในห้อง ทั้งยังนำฉี่มาราดหน้าห้องด้วย ชายคนนั้นยืนอยู่หน้าประตูอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหายไป สุดท้ายเรื่องราวที่ก็เฉลยว่าชายโรคจิตดังกล่าวคือ นักศึกษาแพทย์รุ่นพี่ที่ทำงานโรงพยาบาลเดียวกับนางสาวเอ อีกทั้งยังอาศัยอยู่ในที่พักเดียวกัน ชายในวิดีโอรับสารภาพและกล่าวว่าเขาทำไปเพราะความชอบส่วนตัว โดยตำรวจเตรียมตั้งข้อหาสะกดรอยตามและพยายามบุกรุกบ้าน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดค่ะ